อยู่กับช่องปัญญวัฒน์เดิม วันนี้เพิ่งเลิกโรงเรียนมา เน็ตไม่ดี จะไปเล่นเกมไหมครับ โอ้ยมันก็ตัดได้ เปิดไม่ได้ ก็เปิดไม่ได้ จะมารีวิวบ้านนะครับ เนี่ย หน้าบ้าน บอกเลยว่าบ้านพี่อลังการไหม บ้าน กด อ้าว เฮ้ย หมดแล้ว อ้าว หมดแล้ว นอนดีกว่า อ้าว
ฝรั่ง
อ้าว อ้าว โอเค พี่ตกแอะไป น้ำลึก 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 เอะตาย คิดว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร บอกเลยผมจะมา สร้างสนามฟุตบอล สร้างสนามฟุตบอล อ้าว เราเล่น สร้างตรงไหนดี จะมาสร้างสนามวิ่ง ตอนแรก เหล็ก มาโลกเพชร อ้าว ไม่ใช่นี่ เฮมาโลทอง แค่นี้แหละ มั้ง ขั้นตอนแรก แกะ ช้าจัง อ้าว จึ๊บ ตรงนี้ นี่ เฮ้ย เห็นผู้เล่นแวบๆ เจอแวบๆ เจอผู้เล่นแวบๆ อ่ะ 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 โถ เจอน้ำ เจ็บ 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 เอา เจ็บ เจ็บ โอ้ ลืมไป กด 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 โอเค ต่อบล็อก บล็อกบล็อกต่อบล็อก ต่อบล็อก ต่อบล็อกต่อบล็อกต่อบล็อก โอ๊ย ตรงนี้เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง อะไรกันนะอ้าว ตักติ๊กตักบูมบูม ปึ๊บ วิ่งวิ่ง ที่วิ่ง มีบอกนะไม่เป็นไร มีบอกนะ ไม่เป็นไร โอเค อ้าว อ้าว ดีว่าจะจิ๊บไปไปเล่นปิงกันล่อเลยเลย เลยล่อเลยเลยเลย ล่อละเลยเลย โอ้ยโอเค จึ๊บ ทำอย่างนี้ เซตที่สอง เซตที่สามต้องทำอีก เซตที่สาม สร้างสนามวิ่งแล้วก็ สนามวิ่ง อ้าว เฮ้ยลืม ต่อบล็อก อ้าว จะดูว่าเลย โอเค สนามเด็ดเซตที่3เสร็จแล้ว ต่อไปจะมาทำตั้งคะแนน โอเค โอเค ตรงนี้แล้วกัน1 2 3โอเค แล้วก็1 2 1โอเคนี่คือ Holy shit อ้าว งั้น โอเค ตอนนี้จะลองมาวิ่งกับสแน็ค แล้วมีไข่โทเทมปะ ไม่มี ตัวอะไร ตัวอะไร อ้าว ตัวอะไร อุ้ย อ๋อ ตัวนั้น ไอตัวที่มันวิ่งเร็วอะ ลองเสกกระต่ายดิ ลองเอาแครอท แครอท แครอท อ้าว แครอทอยู่ตรงนี้อ่ะตรงนี้ อ่ะ แครอทไม่ได้มีตรงนี้ เรา แค่นี้ไม่ต้อง ตัดอีกว่ากันนะดิ เกเลยว่าดิ ตัดไม่ได้เลย interesting โอเค แล้ว ต่อไป หนึ่ง สอง สาม เอา เอา ปลา ปลา ลืมกระต่ายไปที่ตรงนี้ ตัวไหน ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อย กระต่ายตัวนี้เหรอ หรือว่าตัวนี้ ว่าตัวนี้ หรือว่าไอ้ตัวนี้ก็ได้ ตัวไหนอะ ไม่ใช่เลย โอ้ย มอง ดู ซอมบี้ โอ้ย พิกลิน ไม่นะ มีแต่ตัวนั้น แต่เอา โอ้ย จะตาย จะมีอะไรนี่ กระต่าย โอ้ย กระต่ายอยู่ไหน โอ้ย ไหน ไอ้ตัวนี้ เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว เจอกระต่ายแล้ว หนึ่ง สอง สาม วิ่ง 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 อ้าว ไม่มา กระโดด งั้นฉันจะกัด ปัด ปัดตัวหนึ่ง เย้ ชนะ ชนะ ได้เพชร เย้ โอเค ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกับกดไลค์ด้วยนะ กด Subscribe ด้วย ไว้เจอกันครั้งหน้า